รถ SUV สภาพไปสวยขายเงินสดขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน vtec รหัสตัวถัง ห้าแปดสี่ ขับ สอง เกียร์ออโต้ ปี สองพันสาม โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กว้างสุดๆค่ะ รถคันนี้ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทา แอร์แบ็กคู่ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ น่าใช้ค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถคันนี้ สบายสุดๆเลยค่ะ ด้านหลัง ฝาท้ายก็ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญรถคันนี้มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะคะ สามารถกางออกมาวางของได้เลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ